ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอโอกาสพระเถระในการกล่าวธรรมกล่าววินัยนะครับ เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน อยู่ก็นั่งกันตามสบายนะ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้น สิบเอ็ด ค่ำเดือน สิบเอ็ด ก็ใกล้จะออกพรรษานะ วันนี้ก็เป็นวันพิเศษสำหรับนักเรียน นักเรียนที่บวชเข้ามาใหม่เป็นพระนวกะ ที่จะทดสอบความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับเรื่องของธรรมะต่างๆนะก็เป็นการทดสอบ ความรู้ของ พระใหม่ภูมินักธรรมตรีนะก็มีความเกี่ยวข้องกับ พุทธประวัติเกี่ยวกับพระวินัยเกี่ยวกับธรรมะที่ได้ศึกษามานะวัดเขาสนามชัยก็จะมีพระภิกษุไปทดสอบความรู้ความเข้าใจ การทดสอบความรู้ความเข้าใจในส่วนเบื้องต้นของนักธรรม ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้พระภิกษุได้มีโอกาสเข้าสู่พระศาสนา นี้ก็เป็นการวางระบบแบบแผนการเรียนของทางคณะสงฆ์ มีความสัมพันธ์กันระหว่าง นักธรรมกับบาลี ถ้าหากว่าพระภิกษุรูปหนึ่งรูปใดก็ตามยังสอบนักธรรมไม่ได้ก็จะสอบบาลีไม่ได้ บาลีจะมีการแบ่งอยู่สามชั้น นะปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก นักธรรมก็นักธรรมตรีนักธรรมโทนักธรรมเอก นักธรรมตรีผู้ที่ได้สอบนักธรรมตรีนะผู้สอบนักธรรมตรีได้ก็จะสามารถสอบปริญญาตรีได้คือประโยคหนึ่งสองกับประโยคปทสาม ส่วนผู้ที่ เรียนสอบนักธรรมโทได้ก็สามารถสอบปริญญาโทได้คือประโยคปทสี่ถึงปทหก ผู้ที่สอบนักธรรมเอกได้ก็จะสามารถสอบปริญญาเอกได้ก็คือ ประโยคปทเจ็ดถึงประโยคปทเก้านะ ในวันนี้ก็จะนำเรื่องราวเกี่ยวข้องกับ นักเรียนนะปริญญาตรีนะ ประโยคปทสาม ซึ่งมีข้อความปรากฏอยู่ใน คัมภีร์ขุททกนิกายธรรมบท ก็มีญาติโยมบางคนบางท่านก็สงสัยพระบางรูปบางท่านก็สงสัย ว่าทำไมช่วงนี้พูดบาลีอรรถกถา ให้มีความเกี่ยวข้องกันเนื่องจากว่าในวันก่อน ได้มีโอกาสไปร่วมงานการมอบ การมอบใบประกาศนียบัตรแล้วก็พัด บาลีศึกษาให้กับญาติโยมที่เรียน บาลี ปีนี้ก็สอบได้บสเก้าก็มีนะ โยมบางคนบางท่านเนี่ยสอบได้บสเก้าสอบที่หลังอาตมาอีกนะ แต่แซงไปแล้ว นัก สามเณรบางรูปบางท่านก็เรียนที่หลังแล้วก็แซงไปก่อนเออ เราก็สอบอาตมานี่สอบบาลีตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ตอนนี้ก็ยังอยู่ประโยคเก่านะยังไม่ได้ประโยคเก้า แต่เวลาที่เขาเอาไปลงนะบอกมหาสมบูรณ์เปลี่ยนธรรมเก้าประโยคให้ไปก่อนนะ แต่ว่ายังไม่ได้สักทีนะให้มาหลายปีแล้ว นะแต่ก็ยังไม่ได้สักทีนั้นรูปใดท่านใดที่บอกว่าอาตมาเปลี่ยนธรรมเก้าประโยคก็แจ้งให้ทราบว่า ยังสอบไม่ได้นะ ก็ได้แค่เปลี่ยนธรรมแปดประโยค ในวันนี้จะนำข้อความที่ปรากฏในธรรมบทซึ่งนักเรียนประโยคปทสามก็จะได้แปลอยู่ในภาคที่แปดแต่ฉบับบาลียังอยู่ในเล่มที่ยี่สิบห้านะฉบับมหามงกุฎก็ดี มหาจุฬาก็ดีอยู่ที่เล่มที่ ยี่สิบห้า ข้อความที่จะพูดในวันนี้มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำบุญ ให้ทานแล้วก็เกิดความเสียดายในภายหลังนะทางผู้ทำสื่อก็เลยเขียนคำว่าเสียดาย นะ เสียดายในที่นี้ก็คือเป็นความรู้สึกของคนที่ทำบุญแล้วก็เกิดความเสียดายในทานที่ตนให้ แต่พระบาลีแสดงว่าหนันติโภคาทุมเมทังโนเจปาระคเวสิโน โภคะตัณหายะทุมเมโทหันติอัญเยวะอัตตนัง แปลว่า บุคคลผู้มีปัญญาสามนะโภคะเนี่ยย่อมฆ่าบุคคลผู้มีปัญญาสาม แต่หาได้ฆ่าบุคคลผู้แสวงหาฝั่งคือพระนิพพานไม่ บุคคลผู้มีปัญญาสามย่อมฆ่าซึ่งตน เหมือนกับฆ่าบุคคลเหล่าอื่นเพราะตัณหาหรือเพราะความต้องการในโภคทรัพย์เป็นเหตุ หมายความว่าเวลาที่ใครก็ตาม ได้มีโภคสมบัติ โภคสมบัติที่เรามีอาจจะฆ่าเราก็ได้ ฆ่าในที่นี้ก็คือฆ่าคุณความดีที่จะเกิดขึ้น มีโภคสมบัติแต่ไม่ยอมใช้สอยโภคสมบัติ อันนี้คือข้อความหรือว่าพระดำรัสที่ปรากฏใน พระบาลี ข้อความตรงนี้เรียกว่าข้อความในพระไตรปิฎกนะชั้นพระบาลี แต่ไม่ได้บอกว่าพระองค์ตรัสกับใครที่ไหนอย่างไร ซึ่งถ้าหากจะทราบว่าพระองค์ตรัสกับใครที่ไหนอย่างไรเราต้องดูอรรถกถานะอรรถกถาอันนี้ก็ฉบับภาษาบาลีฉบับมหาจุฬา แต่ถ้าหากนักเรียนบาลีประโยคปทสามจะอยู่เล่มที่แปดนะธรรมบทภาคแปด ถ้าโยมเกตจะอ่านพระไตรปิฎกฉบับมหามงกุฎอยู่เล่มที่สี่สิบสามฉบับแปล นี่ก็จะขอนำข้อความที่มาที่กล่าวเมื่อสักครู่มากล่าวให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟัง เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในครั้งพุทธกาลครั้งที่พระเจ้าปเสนทิโกศลได้ทราบข่าวว่า มีเศรษฐี ท่านหนึ่งนะที่เป็นผู้ที่มีทรัพย์มากได้ กระทำกาละกิริยา กาละกิริยาเนี่ยสำนวนบาลีบ้านเราก็เรียกว่าตายนะฮะได้ทราบข่าวว่าเศรษฐีท่านหนึ่งได้เสียชีวิต พระราชาก็เลยสอบถาม ราชบุรุษว่า ทรัพย์สมบัติของบุคคลผู้ไม่มีบุตรจะถึงแก่ใคร ในสมัยก่อน การปกครองก็เป็นแบบสมบูรณาญาสิทธิราชมีพระราชาปกครอง พระราชาที่ปกครองแว่นแคว้นนั้นๆหรือประเทศนั้นๆก็จะสอบถาม ว่า ถ้าเกิดมีคนตายและคนคนนั้นเป็นเศรษฐีทรัพย์สมบัติทั้งหมดที่ไม่มีใครสืบทอดจะตกถึงแก่ใคร นะ ชนทั้งหลายก็เลยกล่าวว่าทรัพย์สมบัติที่ไม่มีคนสืบทอดนะจะตกถึงแก่พระราชา เมื่อพระราชาได้ทราบอย่างนั้นแล้วก็เลยให้คนนะไปขนเงินขนทรัพย์สมบัติทั้งหมด จากเรือนของเศรษฐีนั้นนั่นแหละเข้าสู่พระคลังหลวง ใช้เวลาในการขนเจ็ดวันโยม ถ้าโยมเกตมีเงินนะถ้าหากว่าให้เอารถมาบรรทุกทรัพย์สินของโยมเกตเนี่ยจะขนกี่วัน ชั่วโมงเดียวหมดนะแสดงว่าเรามีทรัพย์พอที่จะใช้สอยให้เป็นไปได้ ให้เราเป็นไปได้เฉพาะ ของเราแต่ว่าเศรษฐีคนนี้เนี่ยแกมีทรัพย์สินมากมายเลยโยม และทำไมแกจึงมีทรัพย์มากมายขนาดนั้นก็เพราะเหตุที่แกได้กระทำไว้ในกาลก่อนเรียกว่ากรรมที่เคยทำไว้ในกาลก่อนนั่นแหละเดี๋ยวท่านก็จะกล่าวให้ฟัง เมื่อมีการ จัด ขนทรัพย์สมบัติเข้าไปพระคลังหลวงแล้วเนี่ย พระราชาก็เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคพระองค์ก็เลย ตรัสปฏิสันถานกับพระราชาว่ามหาบพิตร นะ พระองค์เนี่ยเสด็จมาจากไหนแต่ยังวันก็คือไปไหนมาทำไมถึงเข้ามาวัดแต่เช้าเลยนะ พระราชาก็เลยตรัสว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เศรษฐีในเมืองราชคฤห์นะได้กระทำกาละคือได้เสียชีวิตแล้ว ข้าพระองค์เนี่ยได้ รับสั่งให้คนได้ขนเอาทรัพย์ของเศรษฐีผู้ไม่มีบุตรเข้าสู่พระคลังหลวง ก็เลยได้เข้ามาเฝ้าพระองค์ เรื่องราวก็เกิดการสนทนาระหว่างพระผู้มีพระภาคกับพระเจ้าปเสนทิโกศลก็มีพระเจ้าปเสนทิโกศลก็เลยกราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ได้ยินว่า เศรษฐีนี้เนี่ยให้คนน่ะ เมื่อคนนำโภชนะมีรสเลิศต่างๆใส่ถาดทองคำนะ นะอย่างเราเนี่ยเวลาทานอาหารเนี่ย ถ้าใครมีคนรับใช้มีแม่บ้านเขาก็จะนำอาหารมาวางไว้ตามโต๊ะ แต่มีบ้านไหนบ้าง ที่ ภาชนะใส่อาหารเป็นทองคำ มีไหมโยมเจี๊ยบมีไหม ไม่มีเนาะ มีเป็นเงินเป็นนาคมีไหม เนี่ยที่อาตมาเจอเป็นโฟมนะที่มันถวายอาตมาเนี่ย <laughs> เออ เนี่ยเป็นโฟมบ้างเป็นถาดบ้างเป็นอะไรก็ซื้อตามร้านนี่แหละแต่ยังไม่เคยมีใครเอาถาดทองคำใส่อาหารมาถวายนะ บุญของเรายังไม่ถึงขนาดนั้นแต่เศรษฐีท่านนี้มีบุญนะ แกร่ำรวยมากจนกระทั่งของใช้ของแกสามารถที่จะเป็นทองคำได้เลย เมื่อมีคน เอาโภชนะมีรสเลิศต่างๆนำมาให้เนี่ยแกพูดยังไงล่ะทีนี้ แกก็ คุกคาม คนเหล่านั้นนะก็คือตำหนิคนเหล่านั้น บอกว่าเนี่ยพวกแกเนี่ยจะมาล้อเล่นกับเราเลยหรือ นะแล้วก็ให้นำ เอา โภชนะนั้นออกไปนะไม่ใช่เพียงแค่ให้นำออกไปนะอย่างใช้พวกก้อนดินท่อนไม้ต่างๆนะขว้างปา ตีบุคคลเหล่านั้นให้หนีไป และตนเองทำยังไงล่ะทีนี้ ตนเองก็ให้คนเอาข้าวปลายเกรียน รู้จักข้าวปลายเกรียนไหม คือปลายข้าวที่มันหักๆนะเล็กๆเล็กๆนั่นนะเอามาหุงต้ม แล้วก็ กินกับน้ำผักดอง ให้รู้ว่าแกมีเงินมาก แต่กินกับข้าวของแกเนี่ยเป็นน้ำผักดองแล้วก็ข้าวก็เป็นข้าวหักนะข้าวปลายเกรียน และแกก็บอกว่านี่ต่างหากเลยที่จะเป็นอาหารของคนทั้งหลาย มันไม่ใช่ของที่มีรสเลิศต่างๆวางไว้บนถาดทองคำ มันจะต้องเป็นอาหารพวกนี้ เศรษฐีท่านนี้มีทรัพย์มาก แต่วิธีการอยู่การกินของแกเนี่ย ไม่ได้ทำให้ตนเองได้รับความสุขความสบายอย่างเต็มที่ ทั้งๆที่มีทรัพย์มาก ในคราวที่ใครก็ตามที่คนใช้นำเอาผ้านำเอายวดยานพาหนะนำเอาร่ม มาให้เศรษฐีได้ใช้ เศรษฐีก็ไล่บุคคลเหล่านั้นไปนะก็มีการทุบตีมีการขว้างปาด้วยก้อนดินบ้างนะด้วยท่อนไม้บ้างให้หนีไป และตนเองก็นุ่งผ้าป่าน นุ่งผ้าป่าน ถ้านึกภาพไม่ออกก็กระสอบข้าวโยม กระสอบข้าวที่เขาใส่ข้าวสารนั่นน่ะประมาณนั้นแหละ แกก็จะนุ่งผ้าในลักษณะแบบนั้นหยาบๆนะ แล้วก็เวลาใช้รถก็รถเก่าๆเวลาที่ใช้ร่มเวลาที่จะเดินไปไหนมาไหนที่จะต้องกั้นแดด กั้นฝนไม่ให้ตกรถตนเองก็ใช้ร่มเก่าๆนะเป็นร่มที่ทำจากใบไม้ นะพระราชาก็กราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบแบบนี้ ว่าวิธีการอยู่ของเศรษฐีที่ไม่มีบุตรเนี่ยมีการดำเนินชีวิตในลักษณะนี้ มีทรัพย์มาก ถ้าประเมินโดยราคาแล้วนะก็ไม่รู้ว่าจะราคาเท่าไหร่นะสมัยนี้ถ้าว่าโดยหลัก หมื่นล้านแสนล้านก็ไม่รู้จะคำนวณยังไงเพราะมันเยอะมาก ใช้รถขนตั้งเจ็ดวันนะโยมนะถึงจะขนไปหมดนะ เมื่อพระศาสดาได้ทราบ เรื่องราวของ นะเศรษฐีผู้ไม่มีบุตรที่พระราชากราบทูลแล้วก็เลยได้ตรัสบุรพกรรมของเศรษฐีท่านนี้ พระองค์ตรัสว่ามหาบพิตรเรื่องเคยมีมาแล้ว เศรษฐีคหบดีนี้ในอดีต ได้ต้อนรับพระปัจเจกพุทธเจ้าพระนามว่าตะครสิกขีด้วยบิณฑบาต มีอยู่ครั้งหนึ่งนะในอดีตกาลในยุคสมัยที่ไม่มีพระพุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้น ขอญาติโยมทั้งหลายทราบว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าจะไม่อุบัติเกิดขึ้นพร้อมกับพระผู้มีพระภาค ถ้าในยุคใดสมัยใดมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้นในยุคสมัยนั้นจะไม่มีพระปัจเจกพุทธเจ้า แต่ในคราวใดก็ตามที่ว่างเว้นจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือระหว่างพระเจ้ากับพระเจ้า ระหว่างพระเจ้าพระองค์หนึ่งกับอีกพระองค์หนึ่งในช่วงที่ ไม่มีพระเจ้าอุบัติเกิดขึ้นนั่นแหละในคราวครั้งนั้นจะมีพระปัจเจกพุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้น พระปัจเจกพุทธเจ้าก็คือบุคคลผู้ตรัสรู้เอง เป็นพระอรหันต์เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าแต่ไม่สามารถจะสอนบุคคลอื่นให้ตรัสรู้ตามได้อันนี้เรียกว่าพระปัจเจกสัมพุทธเจ้า ส่วนบุคคลผู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็คือผู้ที่บำเพ็ญบารมี มาแล้วก็ได้ตรัสรู้ธรรมด้วยพระองค์เองด้วย และก็ได้ตรัสสอนบุคคลอื่นให้ตรัสรู้ตามด้วยอย่างนี้เรียกว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้านั้นจะอุบัติเกิดขึ้นหลายพระองค์ด้วยกัน คือในยกหนึ่งหนึ่ง จะมีหลายพระองค์แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะมีพระองค์เดียวเท่านั้น ในการอุบัติเกิดขึ้นแต่ละครั้งแต่ละครั้ง เมื่อศาสนาของพระเจ้าพระองค์หนึ่งหนึ่งยังไม่อันตรธานไปจะไม่มีพระพุทธเจ้าอีกพระองค์เกิดขึ้นโดยเด็ดขาด ฉะนั้นในคราวครั้งนั้น คหบดีท่านนี้เนี่ยก็ได้ต้อนรับพระปัจเจกพุทธเจ้าพระนามว่าตักขรสิกขีด้วยบิณฑบาต แล้วก็มีการกล่าวว่าเนี่ยท่านจงให้บิณฑะจงให้ก้อนข้าวแก่สมณะ สำนวนบาลีบอกว่าเทถะสมณสะบินดัง ท่านจงให้ก้อนข้าวแก่สมณะ มาพูดอย่างนี้แล้วก็ลุกขึ้นจากอาสนะแล้วก็หลีกไปโยมเออแกไม่ได้มีศรัทธาไง วันนั้นไม่รู้แกนึกครึ้มใจยังไงนะแกก็พูดออกไป ท่านบอกว่าได้ยินว่าเศรษฐีท่านนี้เนี่ยเป็นคนที่ไม่มีศรัทธาเป็นคนเขลา เมื่อพูดอย่างนั้นแล้วก็หลีกออกไป แต่ว่าคนที่ฟังโยมมีศรัทธาใครที่ฟังในขณะนั้นก็คือภรรยาของเศรษฐีนั้นนั่นแหละ ภรรยาของเศรษฐีนั้นเป็นผู้มีศรัทธาเป็นผู้มีจิตเลื่อมใส ก็เลยมีความคิดว่านานเหลือเกินหนอที่เราจะได้ยินคำว่าเธอจงให้ นะ การที่เศรษฐีจะบอกว่าจงให้สิ่งนั้นสิ่งนี้แก่ใครๆเนี่ยแกไม่เคยได้ยินเพราะว่าเศรษฐีเนี่ย เป็นคนที่ไม่มีศรัทธาไม่เชื่อในเรื่องของการให้ทานก็เลยไม่เคยที่จะบอกว่าเธอจงถวายทานอย่างนี้เป็นต้น วันนี้เนี่ยความตั้งใจของเราหรือมโนรสของเราจะเต็มที่เสียที เราจะถวายบิณฑบาต อันนี้คือภรรยาเศรษฐีที่คิดแบบนี้ แล้วก็รับบาตรของพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้วก็ใส่ บาตร ด้วยโภชนะอันประณีตจนเต็มบาตรเลยทีเดียว เศรษฐีที่พูดแล้วก็หลีกไปเนี่ยก็ไม่ได้บอกนะหลีกไปไหนก็ไม่ได้บอกแต่ว่าหลีกไปสักครู่หนึ่งแกก็กลับมา พอกลับมาแล้วแกก็เห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าแกก็เลยมีความคิดว่า สมณะนี้ได้อะไรอะไรหรือเปล่าเนาะนะได้อะไรบ้างก็เลยไปจับบาตรพระดูโยม เมื่อกี้พูดอาจจะเผลอตัวไปนะวันนี้เมื่อกี้ ถวายอาหารพระนะพอพูดเสร็จกลับมานึกได้ คงจะรู้สึกว่าไอ้ตนเองพูดพลาดพูดผิดไปก็ไปจับบาตรของพระดู ในขณะที่จับบาตรดูนั้นก็เห็นบิณฑบาตอันประณีต พอเห็นบิณฑบาตอันประณีตแล้วเนี่ยก็เกิดเดือดร้อนใจขึ้นมาท่านใช้สำนวนว่าวิปติสารี ก็คือเกิดวิปฏิสารเกิดความ เดือดร้อนใจขึ้นมาแล้วก็คิดว่า ทาสและกรรมกรของเราเนี่ยถ้าหากว่า บริโภคบิณฑบาตอันมีรสเลิศนี้ เนี่ย เขาเมื่อบริโภคแล้วก็จะทำงานแก่เรา เป็นการบอกว่าถ้าหากว่าทาสกรรมกรของเรา บริโภคหรือว่ากินอาหารนี้แล้วเนี่ยก็จะมีประโยชน์มากกว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าบริโภค แกก็คิดอีกว่า พระสมณะนี้นะไปแล้วบริโภคภัตนี้แล้วก็จะประพฤติหลับก็คือ ไปแล้วเนี่ยกินข้าวแล้วฉันข้าวแล้วก็คงจะนอนเหมือนสมัยนี้นะบางคนบางท่านก็อาจจะ ตำหนิพระว่าไม่ได้ทำอะไรนะเช้าเอนเพลนอนพักผ่อนกายา นะไม่ได้ทำอะไรเลยเรื่องนี้ก็มีมาตั้งแต่สมัยอดีตและโยมคนที่ไม่มีศรัทธามักจะมีพฤติกรรมหรือมีปกติคิดแบบนี้ นะพระเนี่ยรับอาหารไปแล้วฉันแล้วก็คงจะนอนนั่นแหละ บิณฑบาตของเราเนี่ยเสียหายแล้ว อันนี้ก็คือข้อความที่ท่าน ที่พระผู้มีพระภาคได้เล่าถึงอดีตกรรมของเศรษฐีท่านนี้ ว่าเศรษฐีท่านนี้เนี่ย เป็นคนที่เคยถวายทานในครั้งก่อนแม้จะไม่ได้ถวายด้วยตนเองก็ตามแต่การบอกว่าเธอจงให้บิณฑะแก่สมณะเป็นการสั่งเป็นการบอกให้คนอื่นได้ถวายทานแทนตนเองนี่ก็คือการทำบุญของเศรษฐีนะ ส่วนที่เศรษฐีไม่มีบุตรก็สืบเนื่องจากว่าในสมัยนั้นนั่นแหละ เศรษฐีนั้นก็มีพี่ชายนะต่อมาพี่ชายของตนเองก็เสียชีวิตก็เหลือแต่หลาน เมื่อเหลือแต่หลานไปไหนมาไหนเนี่ยผู้เป็นหลานก็จะจับ จับนิ้วคล้ายๆว่าจูงมือกันไปนะ แล้วก็บอกว่าอันนี้เนี่ยเป็น ยานเป็นรถ ของพ่อของเรา อันนี้เป็นวัวของพ่อของเราอันนี้ทรัพย์สมบัติของพ่อของเรา พอพูดอยู่อย่างนี้เนี่ยคนในสมัยก่อนเวลาที่เขาจะแบ่งทรัพย์สมบัติกันเนี่ยเขาก็จะดูว่า ใคร เป็นญาติของใครถ้าหากว่า คนที่เป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องไม่อยู่ใครที่เป็นลูกเป็นหลานที่จะสืบรับทรัพย์มรดก ก็จะต้องมีการแบ่งสรรปันส่วนกัน เศรษฐีท่านนี้ก็คิดว่าถ้าหากว่า หลานชายของแกยังมีชีวิตอยู่เนี่ยแกจะต้องแบ่งส่วนแบ่งทรัพย์สมบัติให้กับหลานชาย ก็เลยลวงหลานชายโดยพาหลานชายเข้าไปในป่า แล้วก็บีบคอหลานเลยนะเหมือนกับบีบหัวมัน ทำให้ตายแล้วก็ทิ้งไว้ในที่นั้น อันนี้คือบุรพกรรมของเศรษฐีแสดงว่าแกมีการกระทำกับอยู่สองอย่าง กรรมดีที่แกกระทำ ก็คือการสั่งให้คนได้ถวายทานแก่พระปัจเจกพุทธเจ้า กรรมชั่วที่แกได้ทำก็คือการฆ่าหลานชายของตนเอง พระองค์ตรัสอีกว่า มหาบพิตร เศรษฐีกหบดี ได้ต้อนรับพระปัจเจกพุทธเจ้าด้วยบิณฑบาต ด้วยวิบากของกรรมนั้น ทำให้เศรษฐีนั้นเกิดในสุคติโลกสวรรค์เจ็ดครั้ง ด้วยการให้ทานในครั้งนั้นนะทำให้เกิดในสุคติโลกสวรรค์นี้เจ็ดครั้ง ด้วยวิบากของกรรมที่ยังเหลือนั้นทำให้เขาได้ตำแหน่งเศรษฐีในเมืองสาวัตถีเจ็ดครั้ง เกิดมาในเมืองสาวัตถีเนี่ยเป็นเศรษฐีถึงเจ็ดครั้ง มหาบพิตร ข้าบดีเศรษฐีนั้นให้ทานแล้วเกิดความเสียดายในภายหลังวิปฏิสารเราสามารถแปลว่าเสียดายในภายหลังได้เดือดร้อนใจในภายหลังเนี่ย ว่าทาสและกรรมกรบริโภคบิณฑบาตนี้เสียยังดีกว่า ดีกว่า สมณะบริโภค เมื่อความคิดความรู้สึกเสียดายเกิดขึ้นในภายหลังจิตของเศรษฐีนั้นจึงไม่น้อมไปในการที่จะบริโภคภัตอย่างโอฬาร ด้วยวิบากของกรรมนั้น คือมีทรัพย์สินเงินทองมากมายแต่ว่าไม่ยินดีในการใช้สอยทรัพย์เนี่ยให้แล้วเสียดาย โยมลองสังเกตนะถ้าเกิดว่าในยุคนี้สมัยนี้ใครเป็นเศรษฐีมีทรัพย์เป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแต่เขาไม่ใช้สอยทรัพย์นะอาจจะเป็นส่วนหนึ่งก็ได้ที่เขาเคยให้ทานแล้วเกิดเสียดายในภายหลัง เศรษฐีท่านนี้ไม่น้อมไปในการที่จะบริโภคนะภัต อย่างประณีตอย่างโอฬารไม่ต้องการใช้สอยเสื้อผ้าอาภรณ์อย่างดีๆไม่ต้องการที่จะใช้ยวดยานพาหนะอย่างดีๆไม่ต้องการที่จะบริโภคกามคุณห้า อย่างดีๆกามคุณห้าก็คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ รูปสวยๆก็ไม่ปรารถนาที่จะบริโภคใช้สอยไม่ปรารถนาที่จะเห็นเสียงเพราะๆก็ไม่ปรารถนาที่จะได้ยินได้ฟังอย่างนี้เป็นต้น อันนี้คือ กรรม ที่เศรษฐีได้ทำไว้และเป็นเหตุให้เศรษฐีได้ มีความรู้สึกอย่างนี้ในปัจจุบัน พระองค์ตรัสได้ว่ามหาบพิตร ข้าบดีเศรษฐี ได้ฆ่าหลานชายของตนเองนะ ด้วยกรรมนั้นเป็นเหตุให้เศรษฐีไปเกิดในนรกเป็นจำนวนมากเลยนะท่านบอกว่า สิ้น ปีเป็นอันมากสิ้นร้อยปีเป็นอันมากสิ้น แสนปีเป็นอันมาก ก็คือการฆ่าเด็กคนหนึ่งนะทำให้แกไปตกนรกเป็นแสนแสนปีเลยทีเดียว ด้วยวิบากอันเหลือจากกรรมนั้น เขาได้ เกิดมาเป็นมนุษย์ในยุคนี้สมัยนี้ นะก็เลยเป็นผู้ที่ไม่มีบุตรและพระองค์ก็ ตรัสถึงเรื่องราวของทรัพย์สมบัติต่างๆว่าท้ายที่สุดทรัพย์สมบัตินั้นก็ถูกนำเข้าสู่พระคลังหลวง มหาบพิตร บุญที่เคยทำไว้ในการก่อนของเศรษฐีนั้นสิ้นแล้ว บุญใหม่ของเศรษฐีก็ไม่ได้ทำอีก ตอนนี้เศรษฐีตายไปแล้วก็ไปเกิดในมหาโรรวนรกเนี่ยเกิดในมหาโรรวนรก และพระองค์ก็ตรัสว่าหนันติโภคาทุมเมทังโนเจปาระคเวสิโนโภคะตัณหายะทุมเมโท หันติอัญเยวะอัตนัง โภคะย่อมฆ่าบุคคลผู้มีปัญญาสาม แต่ไม่ฆ่าบุคคลผู้แสวงหาฝั่งคือพระนิพพาน บุคคลผู้มีปัญญาสามย่อมฆ่าซึ่งตน เหมือนกับฆ่าบุคคลเหล่าอื่นเพราะความต้องการโภคะเป็นเหตุ นี่ก็เป็นพระดำรัสที่พระองค์ตรัส แสดงแก่ พระ ราชาพระนามว่าปเสนทิโกศล ในเวลาจบเทศนาท่านบอกว่าบุคคลเป็นอันมากบรรลุเป็นพระยบุคคลมีโสดาบันบุคคลเป็นต้น อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ปรากฏในอรรถกถา ก็นำเรื่องราวทั้งหมดทั้งสิ้นมากล่าวให้ญาติโยมทั้งหลายได้ยินได้ฟัง เชื่อมโยงระหว่างอรรถกถากับพระบาลีเพราะว่าการศึกษาพระพุทธศาสนาแบบเถรวาท เราก็ต้องศึกษาตามหลักที่ปรากฏไว้ในพระบาลีอรรถกถาฎีกา ตามในที่พระโบราณกบัณฑิตทั้งหลายได้ อบรมสั่งสอนได้สืบทอดกันมาจนถึงยุคเราท่านทั้งหลายงั้นก็ขออนุโมทนาชื่นชม ยินดีในกุศลญาณของญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ที่ได้นำไทยธรรมมาถวายทานแก่พระภิกษุสามเณร การถวายทานแล้วเกิดความเสียดายในภายหลังก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้บุคคลคนนั้นร่ำรวยแต่ไม่มีโอกาสใช้สอยสิ่งที่ดีงาม นั้นเวลาที่ญาติโยมทั้งหลายได้ถวายทานแล้วก็ขอให้มีใจยินดีว่า เราได้ทำตามปฏิปทาของบัณฑิตทั้งหลายในกาลก่อนแล้วจะได้ไม่เกิดความรู้สึกเสียดายในภายหลังที่จะเป็นเหตุให้เราไม่มีโอกาสใช้สอยทรัพย์สมบัติอันเกิดจากผลของทานนั้น และก็อนุโมทนาในกุศลญาที่ญาติโยมทั้งหลายได้สมาทานศีลรับศีลเจริญภาวนาตามกาลอันควร ก็ขอให้บุญกุศลส่วนนี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยญาติโยมทั้งหลายมีความสุขความเจริญภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนามีความสุขความเจริญในการดำเนินชีวิตจนกว่าจะถึงความพ้นทุกข์บรรลุมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุสาธุสาธุ
ต่อไปตั้งใจอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับญาติทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลายตั้งใจว่าตาม อิทังเม
อิทังเม
ญาตินันเจวะ
ญาตินันเจวะ
สัพพสัตตานันจะ
สัพพสัตตานันจะ
โหตุ
โหตุ
สัพเพปิเต
สัพเพปิเต
อิมัง
อิมัง
ปุญญปติง
ปุญญปติง
ลัทธานะ
รัตตานะ
สุขิตาโหนตุ
สุขิตาโหนตุ
ขอบุญนี้
ขอบุญนี้
จงสำเร็จ
จงสำเร็จ
แก่ญาติทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
และจงสำเร็จ
และจงสำเร็จ
แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย
แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอให้ท่านเหล่านั้น
ขอให้ท่านเหล่านั้น
เมื่อได้รับส่วนบุญนี้แล้ว
เมื่อได้รับส่วนบุญนี้แล้ว
จงมีความสุข
จงมีความสุข
โดยทั่วกันเทอญ
โดยทั่วกันเทอญ
สาธุสาธุสาธุต่อไปตั้งใจรับพรนิมนต์พระภิกษุสามเณรกล่าวธรรมขอโอกาสพระเถระเป็นต้นเสียง สัพพีติโยวิวัชชันตุความจัญไรทั้งปวงจงบำราศไป
ความจัญไร
สัพพโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่านสุขีทีคายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังธรรมสี่ประการคืออายุวันนาสุขาภละย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สาธาโสทีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ